สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าหมวยจะพามาดูมะเขือนะคะ มะเขือที่เรา เหวี่ยงเม็ดมันทิ้งแล้วก็มันก็ขึ้นเองนะคะ มีมะเขือ มีมะละกอด้วยนะ มะละกอก็ขึ้นเอง เรา ซื้อมะละกอมา ทำกับข้าวกินแล้วก็เราก็เหวี่ยงเม็ดมันทิ้งไว้แถวแถวเนี้ย แล้วมันก็ขึ้นมา กำลังจะมีลูกให้เรากินแล้วนะคะ มีหลายต้นนะมะละกอมีหลายต้นเลย นี่กำลังเนี่ยกำลังมีลูกแล้วนะ นี่มีชะอมด้วย